สวัสดีจ้าเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะจ้าวันนี้ กินข้าวกันจ้า แกงไก่ใส่ฟักแบบอีสานเด้อจ้า เพิ่งลงจาก หม้อร้อนๆเลย ควันยังขึ้นขโมงเลย ร้อนมาก วันนี้เราจะพามาซดน้ำร้อนๆนะจ๊ะ ไม่พูดมากทำเพลงนะจ๊ะทุกคนหิวข้าวแล้ว ใครที่เข้ามาดูก็ สนับสนุนกันนะจ๊ะถูกใจก็กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่องของคุณด้วย ถ้าคลิปวิดีโอแบบ น่าสนใจอย่างเงี้ยจะทำให้คุณช่องของคุณเพจของคุณเปิดการมองเห็นได้นะจ๊ะ วันนี้ก็จะพามาแซ่บ กับใบแมงลัก หอมๆเนี่ย หอมมาก เป่าก่อน ร้อนๆ อร่อยจ้ะ นัวปลาร้า นัวปลาร้า โอ้ เต็มปากเลย สดน้ำร้อนเนาะ ฟักอ่อน ทำกินเองกินได้3 คาบ4 คาบอ่ะ แกง เต็มหม้อวันนี้ ซื้อเขากินได้ครั้งเดียวเนาะ ถุงเดียวก็กินได้ครั้งเดียวเพราะถุงเดียวก็ไม่ได้เยอะนะจ๊ะ40-50 บาท แถมยังไก่ก็ให้น้อยอันนี้แกงเองไก่ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เรา ฟักอร่อยมาก ชอบฟักอ่อน กินกับไก่ มันร้อนเลย ข้าวสวยก็ร้อนนะจ๊ะ เป่านิดนึง หน้าใสไหมทุกคน ทาครีมกันแดดแล้วก็ทาเซรั่มทุกวัน อายุเยอะก็ต้องดูแลเนาะเป็นพิเศษ เราลงริ้วรอยห้ามขึ้น หน้าต้องตึงเปี้ย เก่งอย่างเดียวไม่พอหน้าตาต้องดีจ้า สำคัญคือต้อง รวยด้วย กำลังอร่อยครับกินด้วยพูดด้วยเนาะ เป็นความรู้แก่ พี่น้องครีเอเตอร์ด้วยเนาะ วันนี้ stream อัปเดตใหม่เลยนะจ๊ะทุกคน รายได้ขึ้นอยู่กับ ยอดคนดูนะจ๊ะ คนดูเยอะเหรียญจะขึ้นเยอะคนดูน้อยเหรียญขึ้นน้อยนะจ๊ะ ตามนี้นะ ถ้ามีอะไรสงสัยทักมาได้ใน Messenger ถามได้ สำหรับคนที่แบบมีเพื่อนติดตามเป็นแสนก็ ลงยังไงก็มีคนดูอยู่แล้ว ของเรา 20,000 อัพ เราก็ทำไปเรื่อยๆเราไม่รีบจ้ะ มันต้องใช้เวลานะจ๊ะแบบนี้คือแบบต้องทำคอนเทนต์ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ติดตามก็มีคนมากดทุกวัน ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เราจะถูกใจเขาไหมเขาจึงมาติดตามเรา คอนเทนต์เรามีคุณภาพไหมแบบเนี้ย เราก็ไปเรื่อยๆเหรียญก็ได้ทุกวันสะสมทุกวันนะจ๊ะ เรามีเวลาเราก็ลง วันหนึ่งก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งคลิปอ่ะ stream เราไม่ได้เน้น reel จ้ะเพราะ reel แบบต่อให้ยอดวิวคุณเป็นล้านคุณก็ได้แค่ อะไรนะ 0.01 แค่เนี้ยแต่ reel มันจะได้ผู้ติดตามเยอะไงถ้าลง reel นะ stream มันก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ stream ยอดวิว หลักพันสองพันนี่เหรียญได้เยอะกว่า reel นะจ๊ะประมาณสัก 0.5 เลยเกือบ1เหรียญอ่ะ1เหรียญดอลลาร์ก็เท่ากับ30กว่าบาทไทย ถ้าคลิปหนึ่งคุณได้1เหรียญกว่าๆต่อคลิปนั่นแหละคุณจะมีรายได้แบบ ทุกเดือนแล้ว อันนี้ ตราบใดที่คลิปเรายังมีไอ เหรียญ ต่อคลิป 0.01 0.05 อย่างเงี้ย มันก็จะยังไม่เติบโตมันก็ยังไม่ปังเท่าไหร่นะ ถ้าคลิปหนึ่งมียอดเหรียญสัก5เหรียญเนี่ย เราเริ่มมีรายได้ทุกเดือนแล้ว สามารถถอนเงินได้ทุกเดือน เราก็มาพูดให้ความรู้แก่พี่น้องที่ยังไม่รู้เนาะมือใหม่ทุกคน กินด้วยให้ความรู้ด้วยจ้า ดูวิดีโอเราคุ้มค่า ได้ทั้งความแซ่บได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสนุก ความบันเทิงเยอะแยะ สมัยนี้เขาจะไม่มีจากที่แบบ เฟซเดียวจะมาทำแต่อาหารอาหารอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีความหลากหลาย ในการทำคอนเทนต์ เพื่อดึงดูดความสนใจ ผู้ติดตาม เพราะช่วงนี้ คนทำคอนเทนต์ของอาหารมันเยอะไง ใครก็ทำอาหารใครก็กินอาหารเนี่ย เราต้องมีความหลากหลายบ้างไม่ใช่จะซ้ำๆกันหมดแบบเนี้ย เขาก็ไม่ค่อยอยากดูกันเนาะ แต่ของเราจะมีการร้องเพลงการเต้น การรีวิวสินค้าที่แบบเราซื้อมาแล้วใช้ดีเราก็จะมารีวิวบอกพี่น้องแบบ ให้ดูแบบน่าสนใจนะอะไรยังไงนะ ลองไปตำมาซื้อกันใช้ดูนะใครมีปัญหา อะไรก็ ใช้ตามกันได้แบบนี้ แกงยังไม่หายร้อนเลย ขนาดพูดจะ 7-8 นาทีแล้วยังไม่หายร้อนเลย โอ้จดน้ำก่อน พูดเยอะ ก็เจ็บคอแต่ก็ต้องพูด เพื่อให้ความรู้แก่มือใหม่ทุกคน เพราะเราผ่าน stream มาเป็นปีๆแล้ว จะเข้า2 ปีแล้ว แต่ก่อนแบบโอ้ย ผ่าน stream มาใหม่จะทำแบบ ยอดวิว100 200เนี่ยโอ้ย รู้สึกท้อก็เลยเลิกทำไป 2-3 เดือน แล้วกลับมาทำใหม่ เนี่ยก็ต้องทำให้ต่อเนื่องไปยาวๆเลย นี่ยังไม่ได้โบนัสกับเขานะจ๊ะ โปรแกรมสมาชิกโบนัสยังไม่ได้เลย เพราะตอนนั้นที่เราหยุดเล่นไปเขากำลังแจกไอ้ โปรแกรมโบนัสอ่ะ เราก็เลยไม่ได้เล่นนะ ไม่งั้นเราก็คงได้ถอนทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วเพราะเราโพสต์วันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า10เอ้ยไม่ต่ำกว่า5โพสต์ รวมทั้งวิดีโอด้วยนะ เป็นคนที่แบบ คิดคอนเทนต์ได้เยอะแยะมากมาย แต่ไม่มีเวลามาโพสต์แค่นั้นแหละ ช่วงวันไหนทำงานก็จะไม่ได้ค่อยได้โพสต์อะไรหรอก โพสต์เช้าสวัสดี เที่ยงได้อะไรกิน พอตอนเย็นก็โพสต์วิดีโอร้องเพลง ให้ทุกคนได้ดูกันจ้า พูดแล้วก็คอแห้ง โค้กเย็นๆ ซ่าจ้ะชนแก้วเนาะ ชนแก้วกันจ้า ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ ให้ความรู้แล้วก็พาทุกพี่น้องมาแซ่บ คงจะไม่ได้กินให้ดูให้หมดนะจ๊ะเพราะใกล้ข้าวใกล้หมดแล้วพอข้าวหมดแล้วก็ ขอตัวไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า